การเจริญพระพุทธมนต์เป็นที่เรียบร้อยดีแล้วนั้น เพื่อเป็นการกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระมหาเถรานุเถระ และอนุโมทนาบุญให้แก่คณะศิษยานุศิษย์หลวงปู่ศิลาจะได้อวยพรกล่าวสมโมทนียกถาในการอันเป็นมงคลนี้มากน้อยเพียงใดสุดแล้วแต่พระเดชพระคุณหลวงปู่จะเมตตากล่าวกระผมขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ
โอ้ยจักติดตัววางไหลเด้อบัดนี้ แปลว่าเฮากำลัง เดินทาง ไปสู่มนุษย์โลก เดินทางไปสู่สวรรค์ เดินทางไปสู่พระนิพพาน กำลังเดินทางไปนะ กสิบ่ได้เว้าหลายปานใดดอก ขอให้พวกท่านผู้ต้องการมนุษย์สมบัติ ก็ให้ได้มนุษย์สมบัติ ผู้ต้องการสวรรค์สมบัติก็ให้ได้สวรรค์สมบัติ
สาธุ
ผู้ต้องการนิพพานสมบัติ ก็ขอให้ได้สู่พระนิพพานสมบัติ ขอให้ ท่านพบหน้าพระศรีอริยเมตไตร ขันองค์นี้บ่ท่านก็ให้ได้เห็นหน้า พระพุทธเจ้าชื่อว่ารามาพุทโธ พระพุทธเจ้าอีกชื่อธรรมราชา พุทธเจ้าอีกชื่อธรรมสามี โอ้สิมีหลายพุทธเจ้าอยู่ที่นี่เนาะ พุทธเจ้าอีกชื่อนารัฐพุทโธ ปัญญังมีอีกหลายอยู่ที่พระพุทธเจ้าต่อไปอนาคต พระพุทธเจ้าอีกชื่อว่า ธรรมาลังสี ก็ยังมีอีกพระพุทธเจ้าชื่อว่า นรสีโห ยังอีกสองพระองค์บัดนี้โอ้ยสามหมดตัว เทวะเทโว อีกองค์หนึ่งชื่อว่าจิตโสพนะโอ้มาหลายแต่พุทธเจ้าในอนาคต อันจื้อได้แต่ว่าอัน ปาลีเลยยกะชื่อสุมังคโลผู้ปฏิบัติพุทธเจ้าไปองค์ปัจจุบัน อันผู้ขาก็จะเป็นพุทธเจ้าคือการพนะปาลีเลยยกะอันสร้างเอราวัณก็ได้ พระพุทธเจ้าก็ ของเฮาก็เลยแต่ว่าพุทธเจ้าองค์สุดท้ายพุ่นละชื่อสุมังคโลเด้อพนะ โว พระพุทธเจ้าก็มีหลายอยู่ ที่เฮาประชุมอยู่นี่ก็ 10,700 คนนี่อาจจะประสบพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งอยู่พนันในอนาคต ผู้ปรารถนาเงินก็ให้ได้เงินเด้อ
สาธุ
ผู้ปรารถนาทองก็ให้ได้ทอง
สาธุ
สาธุ
ผู้ปรารถนาสิ่งของก็ให้ได้สิ่งของ
สาธุ
สาธ
ุ
ผู้ปรารถนาจากสิ่งนี้เมดนี้ก็ให้เมดนี้เมดสินเด้อ
สาธุ
หมายความว่าอยากได้อันใดก็ให้ได้อันนั้น
สาธุ
องค์ต่อไปกับศรีอริยเมตไตร อีก 2,332 ปีก็จะหมดศาสนาพระโคดม อันเกิงพุทธกาลก็มีแต่เหตุการณ์แปลกๆดินถล่มไฟไหม้ลมพัดสารพัดสารเพอดทนเอาเด้อ
สาธุ
สุดท้ายก็อายุวันโนสุโขพลัง
สาธุ
ยาสะอึดสตางใส่เด้อ
สาธุ
กันไปเวียงจันทน์แห่งบ่อึดสตางใส่
สา
เงินกีบแห่งละ
ครับในความเมตตาของหลวงปู่คณะศิษยานุศิษย์